เมื่อวานนี้ครับร่างของจ่าเพียววีรบุรุษช่องบกเดินทางกลับถึงร้อยเอ็ดบ้านเกิดแล้วนะครับก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับญาติพี่น้องก็มาตั้งแถวรอรับร่างกันคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องที่น่าสะเทือนใจอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกน้อยของจ่าเพียวทั้งสองคนยังไม่รู้เลยครับว่าพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
กองทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพร่างวีรบุรุษผู้กล้า ตรงหน้าลง วันทยาวุฒิ
ทหารกองเกียรติยศเคลื่อนร่างจ่าเพียวนะครับหรือว่าจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตทหารสังกัดกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่หก ซึ่งเสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดนะครับที่ทหารฝั่งกัมพูชายิงถล่มฐานปฏิบัติการในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็นำร่างกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวนะครับ
ที่ยอมสละ
ที่มีคุณพ่อสมัยสุจริตนะครับคุณพ่อของจ่าเพียว
สละทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องผืนอธิปไตยฝากไว้ให้กับคนรุ่นหลัง
แล้วก็มีคุณแม่ มีภรรยา แล้วก็ลูกน้อยอีกสองคน
ได้อยู่อย่างสงบร่มเย็น
มารอรับร่างอย่าง เศร้าโศกเลยครับ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านผู้ว่าชัชวาลเบญจสิริวงศ์เป็นประธานในพิธี และมีพลตรีณัฐศรีนินรองแม่ทัพภาคที่สองมาร่วมให้กำลังใจนะครับแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวในเบื้องต้นไป หลังจากนั้นก็มีพิธีรดน้ำศพ พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ วางพวงมาลาพระราชทานนะครับ ขณะที่ช่วงเย็นก็มีพิธีสวดอภิธรรมด้วย มีช่วงหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่ คุณแม่และคุณยายของจ่าเพียว ร้องไห้โฮออกมาอย่างหนักเลยครับนี่ครับจังหวะนี้ญาติญาติต้องไปช่วยปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจกันครับ บีบหัวใจเหลือเกินนะครับภาพแบบนี้ ส่วนลูกน้อยสองคนของจ่าเพียวคุณผู้ชมครับด้วยความไร้เดียงสาของเด็ก ยังไม่รู้เลยครับว่าคนเหล่านี้ มาที่บ้านกันทำไม เพราะว่าน้องๆทั้งสองคนยังไม่รู้ครับว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว เนี่ยครับ ลูกคนเล็กครับยังพูดกับคุณแม่อยู่เลยอ่ะบอกว่า เดี๋ยวพ่อก็จะกลับมา เดี๋ยวพ่อเสร็จภารกิจพิทักษ์ชาติพ่อกลับมาแน่นอน เนี่ยพูดอย่างมั่นใจเลยนะครับเพราะว่าเด็กยังไม่รู้อ่ะ ยังไม่รู้ความจริงทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเคลื่อนร่างมาถึงที่บ้านครับ ลูกสาวคนโตของจ่าเพียวน้องมีสุขเนี่ย ก็คุยกับญาติๆในงานพูดสั้นๆประมาณว่า วันพ่อปีนี้หนูยังไม่ได้ไหว้พ่อเลยได้ไหว้แต่ปู่ วันนี้เพื่อนพ่อหนูมาเยอะเลยพ่อหนูน่าจะกลับมาแล้วแหละนะ หนูจะได้ไหว้พ่อสักทีหนึ่ง คือผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะโหได้ยินเด็กพูดแบบนี้ปุ๊บสะเทือนใจอะครับ
แล้วเด็กสองคนร้องไห้ทำไมคะ
ก็น่าจะแบบว่า ตกใจอะว่าเอ๊ะทำไมคนมาเต็มไปหมดเลยอะ ด้วยความที่เด็กไร้เดียงสาเนอะไม่ประสีภาษาแต่ตอนหลังอะผมว่า ทั้งคุณแม่ทั้งผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นก็คงจะค่อยๆพูดกับน้องแล้วแหละว่าอ่าอะไรอย่างนี้พ่อไปอยู่บนสวรรค์แล้วอะไรแบบนี้เนาะ คุณพ่อของจ่าเพียวครับบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ลูกชายได้ทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรี สละชีพเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ครับ ถึงตัวลูกชายจะจากไปแต่ทิ้งศักดิ์ศรีไว้เป็นเกียรติให้กับตระกูลสุจริตนะครับ คุณพ่อบอกว่าได้คุยกับลูกชายช่วงต้นเดือนธันวาที่ผ่านมาครับ ยังบอกกับลูกชายสั้นๆเลยบอกว่าอย่าไปเชื่อใจไอ้พวกทหารกัมพูชาให้มากนะลูกนะ ระวังมันจะตลบหลังเอา ก็ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกับลูกชายในเวลานั้นครับ สำหรับจ่าสิบเอกสัตวรรษหรือว่าจ่าเพียวครับได้รับการปูนบำเหน็จพิเศษเจ็ดชั้นยศ และจะได้รับเงินบำนาญตามระเบียบสิทธิกำลังพลที่เสียชีวิตจากการรบนะครับรวมไปถึงได้รับเงินช่วยเหลือตามระเบียบ ขณะเดียวกันจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่สิบสามธันวาคมนี้ ขณะเดียวกันครับเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยครับซึ่งจ่าเพียว เคยศึกษาอยู่ ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ครับทางโรงเรียนก็ได้โพสต์แสดงความไว้อาลัยสดุดีวีรกรรมอันหาญกล้าของจ่าเพียวครับผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตปกป้องอธิปไตยของชาติไทยอย่างสมเกียรติชาติชายทหาร วีรกรรมของท่านจะสถิตอยู่ในใจของพวกเราชาวหนองพอกวิทยาลัยต่อไปครับ คุณผู้ชมครับอีกคนหนึ่งที่เสียใจอย่างหนัก นั่นก็คือภรรยาของจ่าเพียวนั่นเอง ก่อนหน้านี้ครับภรรยาก็โพสต์ข้อความสุดเศร้าหลังได้รับข่าวร้ายนะครับ โดยบอกว่าแค่ฝันไปไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมมันจุกมันพูดไม่ออกเลย และก็ยังโพสต์ต่อครับว่า ลูกถามว่าวันนี้พ่อจะโทรมาไหม แม่ก็เลยบอกลูกไปบอกว่าวันนี้ไม่ได้โทรพ่อทำงานอยู่แต่ทุกทีตอนเย็นพ่อจะโทรมานะ เธอบอกว่าเธอก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องบอกลูกว่ายังไงจะเดินหน้าต่อแบบไหน มันจุกไปหมด ล่าสุดครับช่วงกลางดึกที่ผ่านมาภรรยาของจ่าเพียวก็โพสต์ภาพในพิธีครับแล้วก็เขียนบรรยายบอกว่า พ่อเหนื่อยมามากแล้วนะถึงเวลาได้พักผ่อนแล้ว หนีไปเที่ยวคนเดียวไกลเลยไม่ต้องห่วงเขาไม่ต้องห่วงลูก คอยเป็นกำลังใจให้เขา ผ่านมันไปให้ได้ในทุกๆวันคอยปกป้องคอยมองดูการเติบโตของลูกอยู่บนฟ้านะ แฮชแท็ก รักสุดหัวใจคนเก่งของฉัน สักวันเราคงได้พบกัน ก็มีบรรดา เพื่อนๆพี่น้องชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้น่าเห็นใจแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆขณะเดียวกันครับในโซเชียลก็พากันโพสต์คลิปพิธีรับร่างวีรบุรุษช่องบกนะครับโดยบอกว่าสดุดีทหารกล้า ภูมิใจในตัวพี่มากเลยขอบคุณที่เสียสละเพื่อบ้านเมือง เดินทางปลอดภัยนะพี่ ก็จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการรอดอนักเรียนรวมไปถึงชาวบ้านมาตั้งแถวรอรับร่างจ่าเพียวกันเยอะจริงๆนะครับ ก็แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นห่วงสภาพจิตใจของคนในบ้านนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ภรรยาแล้วก็ลูกน้อยทั้งสองคนด้วย
อีกหนึ่งความสูญเสียก็คือพลทหารวายุนะคะจากเหตุปะทะก็คือวันที่แปดเหมือนกันละค่ะแต่ว่าบาดเจ็บจนสุดท้ายก็เสียชีวิตจากไปนะคะครอบครัวก็สูญเสียและเสียใจมากเลยบอกว่าจริงๆมีนัดกันว่าอาทิตย์หน้าทางด้านพลทหารวายุจะกลับมาบ้านค่ะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้นายเอกวิทย์มีเพียรท่านผู้ว่าปทุมธานีและผู้เกี่ยวข้องนะคะไปที่วัดสว่างภพคลองหลวง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของพลทหารวายุขวัญเสืออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ว่าบอกกับพ่อแม่ว่าจะเร่งประสานนำร่างกลับโดยฮอ สำหรับวันนี้ก็จะมาถึงประมาณสายๆนะคะมาถึงที่วัด และจะช่วยเหลืองานศพอย่างสมเกียรติค่ะประสานพม.ปทุมเข้าช่วยเหลือด้านเงินสงเคราะห์ต่างๆต่อไป ทีมข่าวเองได้คุยกับคุณยุพินทับทองอายุ สี่สิบสาม แม่พลทหารวายุนะคะ แม่ก็เสียใจร้องไห้แล้วค่ะบอกลูกชายใฝ่ฝันอยากเป็นพลล่มอยากติดปีก จึงสมัครเป็นทหารผลัดแรกเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆน้องยังแชทมาเลยบอกว่าไม่ได้กลับบ้านกระทั่งเกิดเหตุปะทะรอบแรกช่วงกรกฎาคมบาดเจ็บมั่นตาฉีกค่ะแก้วหูกระทบกระเทือน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีหายดีก็กลับไปเป็นทหารอีกนี่บรรยากาศตอนที่บาดเจ็บรอบแรกนะคะ แล้วก็กลับไปเป็นทหารอีก ความรู้สึกของคนเป็นแม่ค่ะ ไม่ต้องการสงครามอยู่แล้วเพราะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่สุดท้ายลูกชายก็มาจากไปแบบนี้ ประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกันลูกบอกว่าโอนเงินให้แม่เอาไว้ซื้อของกิน แล้วก็บอกว่าเขายิงกันแล้วแม่ น้องจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันนะคะฟังดูค่ะ
เขาโทรมาเขาบอกว่า แม่กินข้าวหรือยัง แม่อยากกินอะไร แล้วเขาก็ส่งเงินมาให้แม่ซื้อของกิน
อยู่ที่วัดสว่างภพคลองสี่คลองหลวงครับ
โอนมาเลย ใช่โอนเงินมาให้แม่ ไม่คิดเลยว่า มันจะเป็นประโยคสุดท้ายที่ ที่ได้คุยกับลูก
เขาขึ้นขึ้นฮอมา
มันไม่ใช่ลูกเราคนเดียวที่จะต้องสูญเสีย
จ้า
ถ้ายังอยู่
ผมก็ผมว่า
ลูกคนอื่นเขาก็ต้องสูญเสียเหมือนเรา
ซึ่งไม่รู้จะเป็นใครเป็นรายต่อ
ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร เป็นรายต่อไปที่จะต้องมา
ก็ไม่คิด ไม่คิดไงไม่คิดผมไม่คิดไง
มาเป็นแบบสภาพแบบแม่เขาโทรมา
แม่บอกว่าตอนที่น้องบาดเจ็บครั้งแรกอะค่ะได้รับเงินเยียวยามาโอนให้แม่มาต่อเติมบ้านหมดเลยเพราะเป็นหนึ่งความฝันของน้องคืออยากมีบ้านกว้างๆมีห้องส่วนตัว ถ้าไม่มีเหตุประทะรอบนี้อาทิตย์หน้าจริงๆน้องกลับบ้านแล้วด้วยค่ะ อืม
อีกครอบครัวหนึ่งครับที่ต้องสูญเสียก็คือครอบครัวของจ่าโอมนะครับหลังจากที่ถูกสะเก็ดระเบิดจากฝั่งกัมพูชานะครับตรงแถวแถวช่องอานม้า คือคุณผู้ชมครับเพิ่งมารู้ว่าจ่าโอมเนี่ยจริงๆบอกว่าถ้าเสร็จจากภารกิจครั้งนี้เนี่ยจะมาขอแฟนสาวแต่งงาน ไม่มีโอกาสแล้วนะครับเพราะว่าจ่าโอมเสียชีวิตแล้ว คุณผู้ชมการปะทะกันที่ช่องอานม้าเมื่อวานนี้ ก็ยังมีเสียงปืนดังนะครับทั้งจากฝั่งกัมพูชาแล้วก็ฝั่งไทย สลับกันเป็นระยะครับตรงนี้ก็คืออำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ทหารกัมพูชาครับทำการยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 เข้ามาในพื้นที่เนินหกเจ็ดเจ็ด สี่ชุดใหญ่ๆกว่าหนึ่งร้อยลูกครับ ทำให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณแผ่นหลังนั่นก็คือจ่าสิบโทจีรวัฒน์มุ่งกลางหรือว่าจ่าโอมนั่นเอง สังกัดกองพันทหารช่างที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ที่ประจำการอยู่ที่ฐานแดนไกลช่องอานม้าครับ คือแพทย์เนี่ยพยายาม ยื้อชีวิตไว้แต่จ่าโอมเสียเลือดเยอะครับทำให้เสียชีวิตระหว่างส่งโรงพยาบาล หลังมีการแจ้งข่าวร้ายให้กับทางครอบครัวนะครับทีมข่าวช่องแปดก็เลยเดินทางไปที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรี ที่คุณพ่อของจ่าโอมบวชเป็นพระอยู่ที่นั่น ครอบครัวก็เลย ใช้วัดแห่งนี้ประกอบพิธีทางศาสนาของจ่าโอมนะครับ คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วก็สะเทือนใจหนักเข้าไปอีกนะครับเพราะว่า คุณแม่กัลยาครับปัจจุบันอายุหกสิบปี พิการข้อมือซ้าย จากอุบัติเหตุนะครับข้อมือขาดไป
พอรู้ว่า
พิการไม่มีแรงเดินต้องใช้ไม้เท้าพยุงมาที่วัดนะครับ
โทรมาร้องไห้กับแม่แม่ก็โทรทน
คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยมาขอไปเป็นทหารเพราะว่าอยากจะไปรับใช้ชาติ ซึ่งครอบครัวก็สนับสนุนส่งเสริมนะครับบอกว่าอ้าวสิอยากเป็นทหารไปสมัครเลย จนกระทั่งจ่าโอมนะครับไปบรรจุอยู่ที่กองพันทหารช่างที่หนึ่ง ล่าสุดนะครับจ่าโอมโทรกลับมาหาพ่อแม่ประมาณช่วงกลางเดือนที่แล้ว ระหว่างการสู้รบเนี่ยจ่าโอมนะครับโทรมาบอกว่ากำลังช่วยอพยพชาวบ้านตามแนวชายแดนอยู่ แต่ไม่ยอมบอกกับพ่อกับแม่ครับว่าประจำการอยู่แนวหน้า เพราะคงกลัวเป็นห่วงอะเนาะ ก็จะไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดนะครับ จนกระทั่งคุณแม่มารู้ข่าวร้ายที่ว่านี้ คุณแม่มาบอกความจริงนะครับบอกว่าเอาจริงๆเนี่ย จ่าโอมเคยมาเปรยๆกับแม่นะบอกว่า หลังกลับจากชายแดนรอบนี้จะไปขอแฟนสาวแต่งงาน ซึ่งมันไม่มีโอกาสอีกแล้วครับ คุณผู้ชมตลอดเวลาที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นแฟนสาวของจ่าโอม นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆคุณแม่ตลอดเวลาเลยอะเนี่ย
แม่เดี๋ยวหนูไปชายแดนแล้วนะพอหนูกลับมาแต่งงานเลยนะเขาว่าอย่างนี้แม่บอกเออดีลูกมากลับมาแต่งกันเลยไม่ต้องรอช้าว่าอย่างนี้ยังบอกกันอยู่ดิหนูหนูไปแล้วก็ไปอยู่ที่ดีๆนะลูกนะไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงน้องหรอกลูกแม่แกก็ไม่ต้องห่วง จะแม่ดูแลแม่แกเองไม่ต้องห่วงไปที่พี่ที่สบายๆนะลูก อยากบอกลูกให้ไปที่ที่อยู่สบายๆไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ทางนี้แม่
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดนะครับผู้ใหญ่เกตกัญญาวิลาวงศ์ครับ
ตอนแรกได้ข่าวรู้สึกตกใจนะ
ก็ฝากบอกว่าอยากให้การสู้รบ
ตกใจแล้วแหละ
จบที่หลานชายเพียงเท่านี้
ไม่ไม่ไม่คิดว่าคนที่เสียชีวิตอะจะเป็นหลานเรา
แล้วก็อยากฝากไปถึงรัฐบาลว่าจะทำยังไงก็ได้
แล้วก็ไม่คิดว่า
ขอให้มันจบจบสักทีหนึ่ง
การสู้รบอะครั้งนี้มัน
ไม่ใช่คาราคาซังแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสูญเสียเยอะแล้วแหละ
ทหารไทยจะเสีย เสียไว
ส่วนหลานชายที่ต้องมาพลีชีพครั้งนี้
เสียได้เสียเยอะแล้วก็เสียไว
หลานชายเป็นเสาหลักของครอบครัวครับก็ไม่อยากให้ใครมาเจอกับสภาพแบบนี้อีก
อยากให้รัฐบาล สั่งการ ให้ทหารเขาให้เด็ดขาด
อยากจะฝากไปถึงนายกอนุทินครับบอกว่าจัดการให้จบๆไปเลย
ให้ ทหารชาย
ไม่ใช่ให้ทหารมาแขนขาดขาขาด
ศพสุดท้ายที่
ครั้งนี้ก็มาเอาชีวิตหลานฉันไป ต่อจากนี้ไปยังไม่รู้เลยว่าใครจะดูแลแม่เขาอะ
ไม่ไม่ไม่คิดว่าคนที่เสียชีวิตอะไม่ไม่ไม่คิดว่าคนที่เสียชีวิตอะจะเป็นหลานเรา แล้วก็ไม่คิดว่าการสู้รบอะครั้งนี้มัน ทหารไทยจะเสีย เสียไว เสียได้เสียเยอะแล้วก็เสียไว อยากให้รัฐบาลอะ สั่งการให้ทหารเขาให้เด็ดขาดไปเลยอยากให้ ทหารชายอะเป็นศพสุดท้ายที่ที่เสียชีวิต ในสนามรบ ไม่อยากให้มีการเสียชีวิตอีก
ผู้ใหญ่บ้านก็ มีศักดิ์เป็นน้าสาวของจ่าโอมนะครับ ส่วนน้องที่ใส่ชุดสีดำเนี่ยก็คือแฟนสาวของจ่าโอมนั่นเองครับ คือเราพยายามจะไปให้กำลังใจเขานะเพราะว่าเขาเสียใจหนักจริงๆนะครับ ร้องไห้โฮตลอดเวลาเลย น้องบอกว่าพูดอะไรไม่ออกเลยครับ จริงๆแล้วมีแพลนจะแต่งงานช่วงต้นปีหน้าด้วย แต่พอเกิดเรื่องราวแบบนี้มันจุกอยู่ในอกอ่ะ มันพูดอะไรไม่ออกจริงๆนะครับ สำหรับร่างของจ่าโอมนะครับ จะเคลื่อนมาถึงวัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรีช่วงห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ คือครอบครัวก็อยู่ระหว่างการเตรียมงานอยู่นะอันนี้ก็คือรูปที่คาดว่าจะไปตั้งไว้หน้าร่างของจ่าโอมนั่นเองนะครับ
ผบตรเองเยี่ยมให้กำลังใจมอบเงินช่วยเหลือกับตะเวนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะซึ่งบาดเจ็บอยู่หกแต่ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่สามคนนะคะไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยค่ะ ซึ่ง ผู้บาดเจ็บ นะคะก็ยังอยู่โรงพยาบาลนี่คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบิ๊กต่ายนะคะ ก็เข้าให้กำลังใจตทด ซึ่งบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด ขณะที่ปฏิบัติการหน้าปราสาทพระวิหารกันทราลักษณ์ค่ะ ก่อนถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์สามนายก็คือร้อยตำรวจตรีสุภชัยเนียมเที่ยงจ่าสิบตำรวจรุจธรนานสิธรค่ะจ่าสิบตำรวจพลังกูลหมอกเจริญ โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พูดคุยไถ่ถามอาการให้กำลังใจและมอบกระเช้ามอบเงินช่วยเหลือ เข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บของทหารด้วยนะคะนอกจากตำรวจแล้วก็ไปเยี่ยมทหาร บาดเจ็บจากการปะทะค่ะนอนพักรักษาตัวอยู่เหมือนกัน ซึ่งผบตรเองบอกว่าหน้าที่ของตำรวจมีสองส่วนก็จะมีตชดเป็นแนวหน้า เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหาร ขึ้นยุทธการกับกองกำลังสุรนารีและกองกำลังบูรพา ส่วนแนวหลังคือตำรวจภูธรจังหวัดก็จะดูเรื่องแผนพิทักษ์ส่วนหลังทั้งเรื่องการจราจรดูแลผู้อพยพไปศูนย์พักพิงดูแลเรื่องความปลอดภัยกับฝ่ายปกครองนะคะ พร้อมทั้งตั้งจุดตรวจจุดสกัดสำหรับโรงพยาบาลค่ายสัพค่ายสรรพสิทธิประสงค์ค่ะมีน้องๆตำรวจตชดได้รับบาดเจ็บหกนายมีสามนายยังรักษาตัวอยู่อีกสามนายกลับไปที่ตั้งแล้วนะคะสองในสามขอกลับไปพื้นที่แนวหน้าอีกส่วนน้องๆทหารก็ถือโอกาสมาเยี่ยมด้วยกันแบบที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อีกหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับก็คือครอบครัวของสิบเอกชวกรหมู่แทนนั่นเองหมู่แทนเนี่ยคืออยากเป็นทหารก็เป็นตั้งแต่ทหารเกณฑ์แล้วก็ได้รับการบรรจุนะครับ แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยหมู่แทนเสียชีวิตนะครับจากการถูกเครื่องยิงลูกระเบิดในพื้นที่พระวิหารนั่นเอง นี่คือกำลังพลที่เสียชีวิตไปนะครับสิบเอกชวกรเดชขุนทศนะครับหรือว่าหมู่แทน สังกัดกองพันทหารม้าที่สิบเอ็ดกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ทีมข่าวช่องแปดของเราได้เดินทางไปที่บ้านของหมู่แทนอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับ นี่ก็เป็น บ้านปูนชั้นเดียวนะครับมีสองห้อง ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านก็ไปให้กำลังใจครอบครัวอย่างต่อเนื่องกันนะครับ หมู่แทนครับแต่งงานแล้วนะ แต่งงานกับคุณรัชดาพรศรีวิไลครับอายุยี่สิบเจ็ดปี แต่งงานมาได้สามปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนะครับชื่อว่าน้องพลอยอายุสองขวบ เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพ่อครับ คุณพ่อสมพรนะครับบอกว่า หมู่แทนลูกชายเนี่ยรักในอาชีพทหารมากเลยเป็นทหารตั้งแต่ เริ่มคัดเลือกเป็นทหารเกณฑ์และก็สอบบรรจุได้ เรื่องที่เกิดขึ้นครับพ่อบอกว่าอยากให้มันเป็นแค่ความฝันไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเลย ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอลูกชายก็คือ ที่งานแต่งลูกชายเนี่ยนะ ลูกชายก็ทักบอกว่าผอมลงนะพ่อนะ เออพ่อก็เลยบอกว่า ไปชายแดนก็ต้องระวังตัวให้ดีนะลูกนะให้พระคุ้มครอง คือที่ผ่านมาครับพ่อบอกว่าจะติดต่อลูกชายทางโทรศัพท์ตลอดแต่ช่วงหลังๆไม่ได้ติดต่อเพราะว่าโทรศัพท์มันหายไป คุณผู้ชมครับนี่ขนาดว่าพ่อไม่ค่อยได้เจอลูกชายนะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันครับ
โทรศัพท์ว่ามีเครื่องหนึ่งเครื่องนั้นนะ เขาคืนแล้วพอมาเวลาเป็นอ่ะผมจะโทรคุยกับลูกผมสองวันที่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าคืนนี้ผมจะโทรหาลูกแต่หาหน้าเพจไม่ได้ หน้าเพจไม่อยู่เครื่องนั้นไง โทรคุยเหมือนทุกทีเมื่อก่อนเนี่ยผมเครื่องนั้นผมโทรคุยลูกแน่บอกแสนระวังตัวลูกอะไรเงี้ยไม่บอกโพไม่เป็นไร ผมอยู่ดีมันก็พูดแต่คำนี้ตลอด
คุณผู้ชมครับเรามีโอกาสไปพูดคุยกับภรรยาของหมู่แทนครับ คุณรัชดาพรหรือว่าน้องยุ้ยนะครับบอกว่าคืนวันก่อนน่ะหมู่แทนยังโทรมาหาเลยแล้วก็ถามถึงลูกชายคือลูกชายยังตัวเล็กๆสองขวบเท่านั้นเองครับชื่อว่าน้องพลอยนะ เออคุณยุ้ยก็เลยบอกกับหมู่แทนไปบอกว่าโอ้ย ลูกคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะปวดฉี่ยังบอกเลย คือคุณยุ้ยครับบอกว่าหมู่แทนเนี่ยรักลูกชายมากครับกลับมาบ้านทีไรก็จะพาลูกไปเที่ยวตลอดให้เวลากับลูกเสมอ คือวันก่อนนะครับที่สามีไปประจำการที่ชายแดนเนี่ย เธอกับลูกยังไปส่งสามีขึ้นรถที่ค่ายทหารเลยนะครับเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ใช่เขารักลูกเขามาก กลับมาเขาก็จะพาลูกเขาไปเที่ยวตลอด ถ้ามีเวลาเขา ให้เวลากับลูกตลอด
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
หนูคบกับเขามาสิบสามปีแล้วค่ะแต่งงานด้วยกันสามปี
ครั้งท้ายนี่เราเจอเขาวันที่อะไร
ก็ไปส่งเขาขึ้นรถวันที่สิบแปดอะค่ะตอนเช้าที่ค่าย
นี่ครับ คุณยุ้ยบอกว่า ในวันที่ผู้บังคับบัญชาของหมู่แทนโทรมาบอกว่าหมู่แทนเสียชีวิตแล้วเนี่ย แทบล้มทั้งยืนเลยครับ นี่ร้องไห้ตลอดเลยนะตั้งแต่รู้ข่าวร้ายครับ เพราะว่าที่ผ่านมาหมู่แทนก็เป็นเสาหลักของครอบครัวตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเลยครับว่า ชีวิตที่เหลือ จะเดินไปทางไหนต่อ อืม
อืม